ที่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงบางมด จอมทอง นายจรัญ ปานอู ประธานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายสัมพันธ์ มีบรรจง สมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครเขตจอมทอง นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวงบางมด จอมทอง พร้อมเข้าร่วมประสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กอรมนกรุงเทพมหานคร โดยนายวิทูล อิ่มแก้วเป็นประธานในการประชุม โดยที่กอรมนกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดเวทีการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือเพื่อให้ประชาชน ผู้นำชุมชน และกลุ่มอาชีพ มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้กับประชาชน รวมทั้งสื่อสารข้อมูลของภาครัฐ ให้กับประชาชนได้รับรู้ถึงการดำเนินงาน และรับทราบข่าวสารของประชาชน โดยผ่านการมีส่วนร่วม และปรึกษาหารือในชุมชน พร้อมกับเป็นการรับทราบปัญหาของกลุ่มอาชีพ และบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกันของประชาชน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละพื้นที่ต่อไป
นี้ทางกอรมนกทมร่วมกับสภาเกษตรได้ลงพื้นที่ เขตจอมทองเพื่อมา เพื่อมาสอบถามปัญหาข้อขัดข้องของกลุ่มเกษตร จอมทองโดยการตั้งจัดตั้งเวทีเสวนาปรึกษาหารือการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรซึ่งวันนี้เราได้ลงมาซักทอบ ซักถามข้อปัญหาข้อขัดข้องความต้องการการเสนอความต้องการของกลุ่มเกษตร จอมทองเพื่อนำข้อมูลที่ได้รับ กลับไปรวบรวมและพิจารณาร่วมกับสภาเกษตรในการขับเคลื่อนการ แก้ไขปัญหาเกษตรกรร่วมกันระหว่างกรมนกทมและสภาเกษตร ซึ่งวันนี้เราก็ได้ข้อมูลพอสมควรแล้วก็ได้จัดตั้งกลุ่มเกษตร การทำจุลินทรีย์ หน่อกล้วยเพื่อ พัฒนาคุณภาพดินในพื้นที่จอมทองให้มีคุณภาพและมีการ ปลูก พืชได้ อย่างยั่งยืนครั้งนี้ ผมขอขอบคุณทางสภาเกษตรที่ได้ร่วมมือกับกรมนกทมในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
นี้ได้มาประชุมศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีแขวงจอมทอง ครับเขตจอมทองนะครับ ก็ได้ร่วมกับกรมน มาหารือทำแผน กับร่วมกับสภา ที่เราจะดำเนินการว่า ข้อขัดตกบกพร่องประการใดเกี่ยวกับภาคเกษตรกรรมเราเนี่ยครับ อันไหนขัดเหลือตัวไหนเราได้มาเติมเต็ม ก็ มติที่ประชุมเห็นชอบว่าเรามาทำปุ๋ย ปรับปรุงพื้นดิน ให้มันดีขึ้นนะครับว่า ใช้ระบบปุ๋ยอินทรีย์เราเราจะทำพื้นพื้นดินปรับปรุงพื้นดินหน้าดินให้ดีขึ้นนะครับก็ กรมนก็เลยมาลงร่วมกับสภาเกษตรกรกับร่วมศูนย์เทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวง จอมทองนี่แหละครับก็ ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานที่มาร่วมงานร่วมร่วมกัน วิเคราะห์วิจัย ว่า เขตจอมทองเราเนี่ยพื้นดินเป็นยังไง พื้นที่เป็นยังไงเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องต่างๆแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าวันนี้เอาเรื่องปุ๋ย นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆหน่วยงานกับสภาเกษตรกรุงเทพมหานครเรานะครับ ที่มาร่วมแล้วก็ประสานงานกับกรมนมาร่วมพื้นที่